ตามหลักการเนี่ยทุกคนก็รู้หมดไอ้ขั้นตอนต่างๆเนี่ยในพื้นที่เนี่ยพื้นที่
พร้อมหมดแล้ว
ทำมาครบแล้ว ทำมาครบแล้วเหลืออย่างเดียวคือ ไฟไฟไฟ
คือ คือ
เขียวเมื่อไหร่ปุ๊บก็
อ่ารอไฟอย่างเดียว
<laughs> ลบไป
ชาวบ้านบอกเมื่อกี้ว่าถ้าวันที่สิบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือคือคือตรงเนี้ยอยากอยากอยากฝากเอ็มสื่อถึงชาวบ้าน วันที่สิบถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยถ้าถ้ามีเห็นได้ข่าวว่าคุณวีระจะมาใช่ไหมถ้าเอามวลชนเอานองจานหรือแก้วมาปุ๊บเนี่ยแล้วจะเข้าไปข้างในถามว่า มันได้ประโยชน์อะไร
อืม
ใช่ไหมล่ะ เออถ้าเอามวลชนเข้าไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดเกินแนวรุ่นหนามไปเนี่ยความปลอดภัยเราเราไม่รู้เลยนะซึ่งเราเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคือถ้าเกิดจะมาแสดงออกทางสัญลักษณ์โดยความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอะไรเนี่ย
อืม มาได้
ทหารทุกคนทหารทุกคนที่อยู่หน้าแนวเนี่ยมีความรู้สึกอย่างนั้นไม่ต่างกัน
อืม
งั้นเราจะมาที่นี่ทำไมเราอยู่กับชาวบ้านหนองจานหนองแก้วมาเนี่ยสองเดือนกว่าแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะทุกคนรักผืนแผ่นดินหมดเลยเพียงแต่ว่าวิธีการที่จะให้ได้มาตรงเนี้ยมันมันต้องมีมีขั้นตอนมีมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ไปแต่ของชาวบ้านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาก็ รักในผืนแผ่นดินไทยถูกต้องป่ะแต่ถ้าเกิด
อืม